ถ้าจะไม่รับก็ปิดเสียงหรือไม่ก็ปิดเครื่องดีกว่าไหมครับ
แล้วมึงก็เปลี่ยนลิงโทนของมึงด้วยนะ
เสือก เข้าเรื่องต่อเลยนะครับ สรุปแล้วเนี่ย คุณมีหลักฐานแสดงตัวไหมครับ
ง่าย โมทย์น้องรัก ไม่รับสายพี่ไม่พอ ยังปิดโทรศัพท์หนีอีก เสียใจนะเนี่ย ดีนะ ที่พี่ตามเสียงลิงโทนเฮยๆมาจนเจอ เฮ้ย พวกมึงสองตัว ออกไป กูมีเรื่องจะคุยกับน้องกู
คุณล่ะครับช่วยออกไปก่อนรอผมเคลียร์ธุระกับน้องเขาก่อนครับ
เชี่ย นี่มันแฟนมีชัดๆ ไม่ใช่สิ โจทย์กูทุกคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูมาถึงที่นี่คนแรก มึงแล้วก็มึง ออกไปรอข้างนอก
กูไล่ดีๆพวกมึงไม่ไป พวกมึงมาเสือกอะไรกับน้องกูวะ
ผมขอบอกอีกครั้งนะครับคุณช่วยออกไปรอข้างนอกก่อนครับ
มึงพูดแบบนี้ มึงวอนเองเว้ย ไอ้โจ้ย โอ้ย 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 ไอ้สัตว์แทงกูจะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คราวหน้าคราวหลังนะครับ อย่าให้มีดหาใครแบบนี้อีก อู้ดึงมีดออกจากแผลแบบนี้ ไม่เข้าท่าเลยครับ
ถ้ากูไม่ดึง กูจะเอาอะไรมากระซวกมึง ไอ้สัตว์ไปกูจะตายอะ อย่าด้วย ไอ้สัตว์ไปกู
เฮีย
แม่งเอ้ย ตันติดนิสัยเดิมซะได้กู อืม น้องสองคนมานี่ดิ ทิ้งอาวุธที่ถือด้วย กูบอกให้ทิ้งไง
ฮ่า
กูซื้อมาทั้งสามพัน
สามพัน เขาซื้อกันแค่ร้อยเดียวไอ้ควาย
แต่มึงก็ไม่ควรทำมันพังไง
ของไอ้ข่วยมึงให้มันพังไปเถอะ
เอากูซื้อสามพัน
บอกให้เงียบไงเงียบ เดี๋ยวกู ซ่อนศพเสร็จ แล้ว เรามาคุยกันต่อนะ